เดินทางมาถึง ไม่ทัน นี่คือข้อเสียของคนที่ไม่พกเงินสดนะครับ ลงมาถอยมา
ป้ายข้างบนแล้วก็มีป้ายข้างๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Earn Bongkotphet นะคะ วันนี้เอิญก็จะพาทุกคนไปเดินทางในเส้นทางใหม่กัน นั่นก็คือเส้นทางการข้ามโป๊ะอุตรดิตถ์น่านนั่นเอง เชื่อว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ หลายคนกำลัง plan ที่จะไปเที่ยวน่าน หรือว่าอาจจะมี plan ที่จะข้ามโป๊ะเพื่อมาดูเส้นทางที่สร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเอง รับรองเลยนะคะว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามที่สุด ถ้าอยากดูว่าเส้นทางการเดินทางไปโป๊ะอุตรดิตถ์น่านเป็นยังไง ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้เป็นอันขาด ก่อนอื่นนะคะ เอิญขอกำลังใจจากผู้ชมคนละเล็กคนละน้อยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ในการเดินทางครั้งนี้ที่เอิญได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะคะ จะเป็นการเดินทางข้ามโป๊ะจากน่านไปอุตรดิตถ์นะคะ เอิญก็ได้เริ่มออกเดินทางจากอำเภอนาน้อยนะคะ ซึ่งเป็นอำเภอบ้านเกิดของเอิญเอง เพื่อที่จะเดินทางไปสู่หมู่บ้านประมงปากนายอำเภอนาหมื่นนะคะ ซึ่งในระหว่างทางจุดสังเกตง่ายๆเลยหากใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็ให้สังเกตป้ายข้างทางค่ะ แล้วก็จะมีป้ายติดไว้ตลอดทางว่าทางไปหมู่บ้านประมงปากนายอีกประมาณกี่กิโลเมตร แล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาตรงไหนนะคะ ให้สังเกตง่ายๆตรงนี้ได้เลยค่ะ เส้นทางการเดินทางจากอำเภอนาน้อยไปสู่อำเภอนาหมื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่สะดวกมากเลยค่ะ เป็นเส้นทางที่ลาดยางยาวไปตลอดเส้นทางนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ มีร้านค้า มีร้านสะดวกซื้อ มีสถานที่สำคัญต่างๆ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันให้สามารถแวะได้ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าสู่เส้นทางข้ามโป๊ะนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เราก็เดินทางมาสู่ทางเข้าหมู่บ้านประมงปากนายแล้วค่ะ
นี่เราก็จะเห็นป้ายหมู่บ้านประมงปากนายนะคะ ไปทางซ้าย ตรงนี้เราก็สังเกตป้ายข้างบน แล้วก็มีป้ายข้างๆนี้ด้วยนะคะ ก็คือให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ตรงซอยเล็กๆนะคะ วิธีการสังเกตก็จะมีคาเฟ่อยู่ร้านหนึ่ง ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าตรงไปก็จะเป็นน้ำตกตาดหมอกใช่ไหมเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นปากนายนะคะ มีเฮงลิสซิ่งอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งถ้าตรงนี้ก็คือจะเป็น คาเฟ่ไม่แน่ใจว่าเป็นคาเฟ่อะไรสักอย่าง 10,000 ไมล์คาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีเนาะหลังจากนั้นก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ปากนายเมื่อกี้จุดหมายก็คือบอกว่าประมาณ 20 กิโล เดี๋ยวลองดูเส้นทางกันค่ะ
คนอาจจะรู้จักเส้นทางนี้เพียงเพราะว่าการเดินทางข้ามโป๊ะหรือว่าเป็นทางลัดนะคะ แต่วันนี้เอิญก็จะพาทุกคนมารู้จักหมู่บ้านประมงปากนายมากขึ้นนะคะ ปากนายเนี่ยเดิมทีเป็นหมู่บ้านริมแม่น้ำน่าน หลังจากการสร้างเขื่อนสิริกิติ์นะคะ หมู่บ้านปากนายก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อน ซึ่งมีลักษณะเหมือนทะเลสาบขนาดใหญ่ค่ะ ที่ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาเขียวขจีนะคะ และอีกทั้งยังเป็นหมู่บ้านที่ ประกอบอาชีพประมงด้วยที่สำคัญนะคะ มีแพร้านอาหารให้เลือกชิมปลาจากเขื่อนด้วย ส่วนมากก็จะเป็นปลากดปลาบู่ปลาคังปลาแรดปลาทับทิมนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเช่าเรือล่องดูลำน้ำน่าน ดูอ่างเก็บน้ำสิริกิติ์ได้นะคะ ชมทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็ชมธรรมชาติที่สวยงามของสายน้ำได้ ตอนเด็กๆนะคะ เอิญก็มีโอกาสได้มาเที่ยวนั่งแพชิมอาหารนะคะ กับครอบครัวเนาะแต่พอโตขึ้นก็ จะกลายเป็นในลักษณะของการเดินทางข้ามโป๊ะมากกว่านะคะ ใน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือทำงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ จึงได้รู้จักจากเส้นทางนี้จากเพื่อนๆ แล้วก็พี่ที่ร่วมงานนะคะ เขาก็แนะนำว่าเราอยู่อำเภอนาน้อย เราสามารถข้ามฝั่งจากอำเภอน้ำปาดมายังอำเภอนาหมื่น แล้วก็เข้าอำเภอนาน้อย มันจะใกล้กว่าการเดินทางที่เราจะต้องไปทางจังหวัดแพร่นะคะ ถ้าในช่วงเทศกาลก็จะมีรถเยอะเป็นพิเศษนะคะ ช่วงเวลาก็จะต้องมีการรอคอยการข้ามโป๊ะเนาะ เพราะว่าในแต่ละโป๊ะก็จะมีขนาดลำของโป๊ะที่ไม่เท่ากัน บางโป๊ะก็จะขึ้นได้แค่2คัน บางโป๊ะก็อาจจะขึ้นได้ประมาณ 3-4 คัน หรือว่าบางโป๊ะก็อาจจะขึ้นได้ 5-6 คันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแต่ละรอบก็จะมีรอบการเข้าเวรโป๊ะ เป็นการจัดสรรปันส่วนของหมู่บ้านประมงที่เขาได้จัดสรรกันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเดินทางในช่วงตลอดระยะเวลาที่เอิญได้เดินทางข้ามโป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นจากข้ามมาจากฝั่งน้ำปาดมาสู่อำเภอนาหมื่น หรือข้ามจากนาหมื่นไปสู่อำเภอน้ำปาดนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกัน บางช่วงเอิญก็จะมาตอนเย็น ซึ่งอาจจะเป็นรอบสุดท้ายของวันนั้น ก็จะเป็นช่วงที่วิวสวยพระอาทิตย์ตกดิน แต่วันนี้ก็คือเป็นช่วงของเวลากลางวันนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอดูวิวธรรมชาติ ซึ่งสวยจริงๆนะคะ อยากแนะนำให้ถ้าหากมีโอกาสก็อยากให้ใช้เส้นทางนี้เพื่อมาเปิดประสบการณ์ชีวิต แล้วก็มีวิวสวยๆเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆค่ะ
แล้วก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านปากนายนะคะเมื่อกี้ถ่ายป้ายไม่ทัน ตอนนี้เราก็เข้าสู่หมู่บ้านปากนายแล้วนะคะ หมู่บ้านในหุบเขาหรือเปล่า อาจจะใช่ ตอนนี้อีกประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ จะถึง ปากนายจุดหมายปลายทางของเรา ตอนนี้รู้สึกว่าหูอื้อ เวลาหูอื้อให้กลืนน้ำลาย ลองดู <laughs> ทางก็จะเป็นเขาหน่อยๆนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น หมู่บ้านปากนายที่ทำการประมงเนาะแล้วก็ทำเป็นอาชีพนะคะ ก็พยายามขับรถให้ช้าลง เพราะว่าเป็นในเขตหมู่บ้านแล้วก็ทางโค้งเยอะนะคะ ขึ้นสูง เอ้ยขึ้นสูงพูดผิด ทางชันด้วย มาทางนี้ก็จะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ หรือว่าเราตอนนี้ก็เวลาประมาณปากนายอีก 4 กิโลเมตร โอเค ใกล้ถึงแล้วจุดหมายปลายทาง ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเอิญออกมาจากนาน้อยประมาณ 11 นาฬิกานิดๆเนาะ ตอนนี้ 11 นาฬิกา 45 นาทีก็ยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะทุกคน ถ้าคนที่ชำนาญการในการขับรถขึ้นเขา ก็อาจจะใช้เวลาได้เร็วกว่าเอิญ ขึ้นไปอีกเนาะ เพราะว่าเอิญขับรถไม่เร็วนะคะ มาทางนี้เอิญขับแค่ประมาณ 40-60 เนาะ ขับเร็วไปกว่านี้ก็คือเอาไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางโค้ง แล้วก็เป็นทางชันด้วย ลงก็ชันขึ้นก็ชันนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตุยนะคะ <laughs> โอเค ขึ้นเรื่อยๆ ทางเข้าข้ามโป๊ะเนี่ย จะต้องสังเกตนะคะ จะมีป้ายชี้ให้ไปทางขวามือ เดี๋ยวถ้าถึงแล้ว เดี๋ยวเอิญจะชี้ให้ดูนะคะ ตอนแรกเอิญมาครั้งแรกเอิญก็เข้าใจว่าขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วจะถึง ปากนายตรงข้ามโป๊ะหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ จะต้องเข้าซอยเล็กๆลงไป ซึ่ง ซอยเล็กแล้วก็แคบด้วยนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับด้วยนะคะทุกคน บางทีมีรถสวนทางมาเราก็จะต้องแอบชิดตรงซ้ายพยายามให้รถคันอื่นไปนะคะ อย่าพยายามที่จะขับสวนกัน เพราะไม่งั้นก็อาจจะมีการเบียดเสียดสีกันได้เนาะ เพราะว่าทางแคบจริงๆ ปกติก็จะมีด่านตรวจตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีจุดตรวจ ตอนนี้เราใกล้จะถึงทางเข้าปากนายแล้ว เอ้ยไม่ใช่ทางเข้าตรงที่เราจะไปข้ามโป๊ะ เพราะตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านปากนายเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปตรงจุดข้ามโป๊ะนะคะ ก็จะเป็นทางลงเขา ทุกคนพยายามใช้เกียร์ต่ำนะคะ นี่ โค้ง โค้งแล้วโค้งอีก โค้งสะบัดเลย <laughs> โค้งยังไม่ทันหายใจ เต็มปอดเลย โค้งอย่าง แต่เราก็ต้องทนนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางลัด ถึงไวย่นระยะเวลาในการเดินทาง นี่เขาเขียนว่าปากนาย0แสดงว่าถึงแล้วนะคะ เพียงแต่ มีต้องโค้งเข้าไปเลี้ยวเข้าไป เห็นไหมก็จะมีป้ายบอกว่า ข้ามฝั่งนะคะ ข้ามฝั่งตรงไป ก็คือข้ามโป๊ะนั่นเอง ขึ้นเรืออีก500เมตรนะคะ จะมีป้ายบอกตลอดทางเลย ให้พยายามสังเกตป้ายข้างทาง แล้วก็ไม่หลงแน่นอนนะคะทุกคน นี่อันนี้บอกขึ้นเรืออีก300เมตร แล้วก็จะมี หุ่นโบกอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่าทางขวามือ ทางลงขึ้นโป๊ะชี้มาทางขวานะคะ ก็คือตรงนี้ เนาะ ตรงนี้ที่เราจะ เลี้ยวไปนะคะทุกคน ไม่ใช่ตรงไปนะ ตรงไปเห็นแม่น้ำไหม ตรงนั้นคือแม่น้ำที่เราจะข้ามไป แต่ว่าทางลงโป๊ะคือไปทางขวามือนะคะ ชึบ เราก็เลี้ยว มา อันนั้นคือทางที่เราลงมาเมื่อกี้นี่ มาทางนี้ ไปต่อเลย เห็นไหมคะมันจะเป็นทางที่แคบลงเนาะพยายามขับอย่างระมัดระวังนะคะเผื่อบางทีก็จะมีรถสวนทางขึ้นมาบ้าง คันสองคันรถที่เขาข้ามโป๊ะ ข้ามฝั่งมาจากอุตรดิตถ์นะคะ ตอนนี้เอิญขออนุญาตใช้สมาธิในการขับรถทางแคบนิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยชำนาญการเท่าไหร่ ทางก็จะแคบประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีหลุมมีบ่อนิดนึงขรุขระนิดนึงเนาะ แคบโค้งแล้วก็ลงเขา นะคะ แล้วก็จะมีทางแยกแรกนะคะให้ไปทางซ้ายมือนะให้ไปทางซ้ายมือเพราะว่าตรงไปก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นอุทยานหรือเป็นอะไรนะคะให้มาทางนี้ เนาะอีกประมาณ500เมตรนะคะตามป้าย ลงมาทางซ้ายมือ ลงเรื่อยๆนะคะพยายามใช้เกียร์ต่ำ แล้วก็ค่อยๆเหยียบเบรกลงไป เราภาวนาให้ไม่มีคนขับสวนขึ้นมากับเรานะคะว่าเพราะว่าเราไม่ค่อยชำนาญการ แต่ส่วนมากเอิญมาก็จะมีแค่ไม่กี่คันนะคะที่ว่าขับสวนขึ้นมาเพราะว่าเขาข้ามโป๊ะกลับมากันเนาะ แต่ช่วงเทศกาลแบบนี้น่าจะคนเยอะเหมือนกันนะที่เขาข้ามฝั่งกลับบ้านไปและใช้เวลาใช้ การข้ามโป๊ะเพื่อย่นระยะเวลา นี่เริ่มเห็น บ้านผู้คนที่เขา ทำอาชีพอยู่ตรง แม่น้ำนะคะหมู่บ้านปากนาย หมู่บ้านที่ใช้อาชีพการประมงเป็นหลักเนาะ ก็จะมีหมู่บ้านแซมๆมีคนมีบ้านเป็นหลัง นี่เริ่มเห็นแม่น้ำแล้วเห็นไหมทุกคน ว้าว เอาจริงๆเราก็ขับรถเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเรามาเจอโป๊ะตรงนั้นพอดี โป๊ะข้ามมาฝั่งเราพอดีเลย ถ้าสมมุติว่าไม่มีคิว เราก็อาจจะได้ขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีคิวก็ต้องรอก่อนเนาะนี่มีรถสวนขึ้นมา เราก็แอบ เห็นไหม เราต้องแอบให้ รถที่เขาสวนขึ้นมาด้วยนะคะ ทุกคนไม่งั้นจะชนกัน แล้วก็เป็นอันตราย ตรงนี้จะเป็นทางลงแล้วนะคะ เพื่อที่ จะลงไปสู่การข้ามฝั่งไปฝั่งนู้น ว้าว ก็จะมีรถต่อกันเห็นไหม เห็นโป๊ะตรงนู้นไหมคะ อันนั้นคือโป๊ะที่ข้ามฝั่งมานะคะ เพื่อที่จะมารับเราไปฝั่งนู้น ก็จะมีรอบเที่ยวโป๊ะนะคะ เดี๋ยวเอิญจะพาไปดูตรงป้ายเนาะ เบอร์โทรอาจจะถ้าใครจะมาฝั่งนี้ก็อาจจะโทรถามรอบการเดินข้ามฝั่งก็ได้ วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะ ดูสิ ดู หนูว่า มีคนต่อคิว ยาวขึ้นมาถึงข้างบนเลย เพราะว่าปกติอ่ะจะต้องขับลงไปถึงข้างล่างแล้ว แล้วก็จอดต่อคิวตรงนี้เลย ไม่ทันได้เตรียมตัว สุดท้ายเราก็ลงมาอยู่ในโป๊ะแล้วนะคะ ตอนนี้โป๊ะกำลังขยับ นี่ดูข้างหลัง
นี่ก็เป็นวิวคลิปวิดีโอสวยๆที่เราได้ถ่ายเก็บไว้ตอนช่วงที่เราเดินทาง ตอนช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็แนะนำช่วงระยะเวลาที่สวยที่สุดเนาะก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ส่วนถ้าเป็นกลางวันก็วิวก็สวยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าร้อนแค่นั้นเอง
ก็ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ให้ผู้ช่วยเราถอยรถ เพราะว่าเราถอยไม่ชำนาญการนะคะทุกคน เราให้เขาถอย
ถ้าหากใครมีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยว หรือว่าได้เดินทางมาข้ามโป๊ะอุตรดิตถ์น่านก็ฝากแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนๆได้รับบรรยากาศยังไงบ้างเอาไว้มาแชร์ต่อกันไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ หากชอบก็ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ